สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
ครับผมครับวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์นะ
โอเค
แล้วก็พี่ปุ้ยนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากุดคานะครับผม
เนาะ ใช่แล้ว ตัวนี้ก็เป็น Toyota Estima ตัว สองจุดสี่ จี นะคะ ตัวนี้
อ่าเป็น สองจุดสี่ จี
อ่า เป็นเกียร์ออโต้สีขาวปี สองพันสิบ
ครับผม
ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
นี่เลยนะครับ ตัวไฮไลท์ของเราเลยตัวชูโรงเลยก็ว่าได้ครับ
อ่า อ่ะ ให้ดูหน้าตาของเขา เอกลักษณ์ของเขาเนาะ
คือมันจริงๆมันก็จะเป็น Toyota แหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือตัว
ใช่แล้ว
Estima นี่ก็คือจะเป็นโลโก้พิเศษของเขา ก็คือรุ่นพิเศษของเขานะครับเป็น Toyota Estima นะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเป็นตัวเบนซินเนี่ย กระจังหน้าตรงนี้เขาก็จะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้นะถ้าเป็นตัวไฮบริดตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้า
อ่ะฮะ จะเป็นสีฟ้าฟ้าใช่ค่ะ
อ่า โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านโน้น
นะครับ อ่าดูด้านข้างกันบ้างนะครับ กับไฟหน้าของเขา ก็ปีตั้งแต่ปี
เนาะ
สิบ ถึงปี สิบสี่ ขึ้นมานะ ก็ไฟหน้าอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ที่ท่านได้เห็นกันนะ อ่ะ มาดูด้านข้าง
ก็ย้ำเนาะตัวนี้ ถ้าลูกค้าประวัติดี เครดิตดีอะพัตเตอร์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไหมคะ
จัดได้เต็ม ใช่แล้ว จัดได้เต็มครับ
อ่ะ
ตัวนี้จัดได้เต็ม
ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ
ครับผม
ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดือนก็คือ หก ปีนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับ
อ่าดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้นที่ สาม บาทกว่า
ถูกต้องนะครับผมอ่ะ
ถึงห้าบาทกว่าเนาะ รถมือสอง อีกอย่างก็สำคัญที่ปีรถ
ใช่ อ่ะฮะ
อ่าเดี๋ยวเรา
ก็คือราคามันอยู่ในช่วงที่จับต้องได้จริงๆนะ
ใช
แปดแส่ นห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คุณเอ่อบางทีเนี่ยอยากได้รถครอบครัวแบบนี้นะครับผม
อ่า
อ่าใครที่ยังอยากได้รถครอบครัวที่แบบว่านั่งสบายๆนะครับ แบบสีขาวดูดีแบบนี้คือโฉมของ Estima เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ตกรุ่น นี่
ดูด้านหลังไฟธงไฟท้าย
เห็นไหม
โครเมียม คือทุกอย่างยังใส่วิ้งเลยใช่ค่ะ
มันไม่ตกรุ่น ใช่ตัวนี้ย้ำเลยนะครับ
ไฟไม่เก่าเลยนะพี่พัตเตอร์ดู
ถูก มีกล้องหลังนะครับเซ็นเซอร์หลังมีหมด
ใช่โลโก้อยู่ครบ
นะครับ
เซ็นเซอร์ กล้องหลัง อ่า
เห็นไหมเนี่ยก็คือกระจกไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยกระจกเขาจะบานค่อนข้างใหญ่นะครับผมเอ่อเวลาขับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าขับไปไหนมาไหนเนี่ยผมว่าทัศนวิสัยเขาค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็บางทีแบบขับไปชมธรรมชาติตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือรถคันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ
อืม
คือเหมาะเลยนะ และที่สำคัญหลายที่นั่งด้วย
เนาะ จะให้ดูที่นั่งภายในนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะ
นี่ บอกพา
เบาะผ้าเนาะ
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะพี่ปุ้ย คือบางรุ่นเนี่ยอ่ามันจะไม่มีที่พักแขนตรงนี้หรือว่าถ้ามีก็มีข้างเดียว
อือฮึ
แต่ว่า Toyota Estima เนี่ยเขาทำมาเนี่ยเขามีที่ที่พักแขนถึงสองฝั่งด้วยกัน
ใช่
มันคือคือนั่งสบายนะ มันมีที่ที่พักแขนสองฝั่ง
ใช่แล้ว
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้ส่องดูด้านในค่ะ ส่องดูด้านในเนาะ ตัวนี้ข้างหน้าข้างหลัง มีหลังคา นี่ อันนี้ มีจอทีวี
อ่ะ
นี่มีหลังคาใช่หลังคาแก้วมีครบหมดเลย
มีครบนะ นะแล้วจุดเด่นของเขาก็เลยก็คือนี่เลยนะครับซันรูฟทั้งสองตอน
อืม สรุปใช่ค่ะ
ตัวกลางเนี่ยเขาจะเป็นตรงซันรูฟแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นมูนรูฟ
อันนี้จะเป็นมูลูปใช่
อ่าเขาจะเปิดได้แค่แบบ
แบบเหมือนแง้มรับลมนิดนึง
แง้ม อ่าเหมือนเหมือนแง้มแง้มรับลมเนี่ย
อ่ะฮะ นี่เลย
เนี่ยเขาจะเปิดได้แบบนี้
จะเปิดได้ประมาณนี้
ใช่ครับแต่ว่าข้างหลังนี้ก็คือเปิดได้เลย
อือฮึ
ค่อนข้างแบบว่าคือ
ปึ๊บ
ใช้งานง่ายนะตัวนี้คือแบบ อันนี้เป็นรถมือเดียวนะย้ำอีกทีเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับ
เนาะ
อ่าบอกราคากันอีกทีพี่ปุ้ย
อ่ะ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ จี อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ
คือแบบว่า
ไม่ใช่ไฮบริดเนาะ
อ่าก็
แล้วก็เป็นเครื่องเบนซินธรรมดาไม่ได้ติดแก๊สด้วย
ใช่แล้วก็
ให้ดูหน้าจอของเขา เรือนไมล์โอ้โห ชัดเจนเด่นชัดมาก
ใช่จุดเด่นของเขาเลยก็อย่างเงี้ยอืม
คือมองเห็นเลยใช่ คือจะ
เรือนไมล์ใหญ่
เรือนไมล์ใหญ่มาก แล้วก็จะดูชัดมาก
ๆนะฮะ คือ
นี่
คันนี้พัตเตอร์เป็นคนไปอ่าซื้อมาจากลูกค้าคนที่แล้วนะเขาดูดูแลรักษาดีมากเลยนะพี่ปุ้ย
อือฮึ ดู คอนโซลด้านหน้า
อ่า
จอวิทยุ
คือมีครบ
หัวเกียร์ ลายไม้ ไม่มีรอยถลอกนะคะ
อ่าคันนี้ถึงเป็นปีสิบเป็น
คืออาจจะมีใช่
push start นะ
อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่ถือได้ว่า
สภาพดี
สภาพดี
โอเคนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
พาไปดู ด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ด้านหลังอีกทีหนึ่ง ย้ำนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Estima สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้ สองจุดสี่ จี ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินธรรมดานะคะ ไม่ได้ติดแก๊ส แล้วก็ไม่ใช่เครื่องไฮบริดนะคะ ย้ำนะคะ เป็น สองจุดสี่ เบนซินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังอีกที นี่เลย ด้านหลังเราก็ถ้าปรับเบาะปรับอะไรก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย นี่เลย
ใช่คือตรงเนี้ยจริงๆถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถกดปรับพับเบาะลงไปได้นะ
ใช่แล้วปรับพับเบาะนะคะนี่กดตรงนี้เลย
เห็นไหมมันเป็นเบาะไฟฟ้านะ
มันจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ นี่ค่ะ ก็ปรับ คือทุกอย่างฟังก์ชันภายในรถปรับได้หมดเลยนะคะ
เท่ว่ะ
นี่ค่ะ
นี่
นี
มันทำให้เราเก็บของได้มากขึ้นนะครับผม
่ ใช่แล้ว อ่ะ ตัวนี้ก็ต้องกดค้างไว้อ่ะ
กดไว้
กดค้างไว้ค่ะ เราต้องกดค้างไว้ให้สุดเลย เดี๋ยวระบบไฟฟ้าของเขามันจะทำงานโดยอัตโนมัติ อ่า
เท่ว่ะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
นี่ค่ะ
ใช่เห็นไหมแล้วเราก็จะเหลือที่โอ้โหผมบอกเลยคุณจะเก็บอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ ใช่ ถ้าถ้าไม่เก็บของ ถ้าเดินทางต่างจังหวัดแบบว่าครอบครัวไม่เยอะมากไปแค่ลูก
อืม
ปรับเบาะนอนได้เลยค่ะ ข้างหลังเลื่อนมาจน
ถูกต้อง